วันมาฆบูชามีความสำคัญอย่างไรรักสงบเชื่อว่าคนรุ่นใหม่หลายๆคนยังไม่รู้ว่าได้วันมาฆบูชามีความสำคัญอย่างไร วันมาฆบูชาเป็นวันหยุดราชการ หยุดเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ประกอบพิธีกรรมต่างๆ อย่างเช่นการตักบาตรและการฟังธรรมเทศนาและที่สำคัญวันมาฆบูชาเป็นวันเวียนเทียน พระโคตมพุทธเจ้าท่านทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ซึ่งกล่าวถึงหลักคำสอน อันเป็นหัวใจหลักของพระพุทธศาสนา ได้แก่การไม่ทำความชั่วทั้งปวงการบำเพ็ญความดีให้ถึงพร้อมการทำจิตของตนให้ผ่องใสท่ามกลางที่ประชุมมหาสังฆสันนิบาตครั้งใหญ่ในพระพุทธศาสนา คัมภีร์ปปัญจสูตรนี้ได้ระบุว่าครั้งนั้นมีเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้น 4 ประการซึ่งได้แก่ 1 พระภิกษุ 1,250 รูปได้มาประชุมพร้อมกันณ วัดเวฬุวันโดยที่มิได้นัดหมาย 2 พระภิกษุทั้งหมดที่มาประชุมนั้นเป็น เอหิภิกขุอุปสัมปทา คือผู้ที่ได้รับการอุปสมบทโดยพระพุทธเจ้า 3 พระภิกษุทั้งหมดนั้นล้วนเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญา 6 คือคุณสมบัติพิเศษของพระอริยบุคคลจึงเป็นเหตุให้มีอิทธิฤทธิ์ 6 ประการคืออิทธิวิทย์ แสดงอิทธิฤทธิ์ได้ทิพโสตมีหูทิพเจโตปริยญาณกำหนดรู้ใจผู้อื่นปุเพนิวาสานุติญาณระลึกชาติได้ทิพจักขุมีตาทิพอาสวัคยญาณรู้การทำอาสวะให้สิ้นไป 4 วันมาฆบูชาตรงกับวันเพ็ญเดือน 3 หรือเรียกว่า วันจาตุรงคสันนิบาตคือวันที่มีการประชุมพร้อมด้วยองค์